สวัสดีครับทุกคนช่อง Mon Moniix นะครับ หลายคนคง แปดสิบ กันแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราเลเวล แปดสิบ เนี่ยเราจะปลดล็อกอะไรขึ้นมาหลาย ๆ อย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือบอสเลเวล แปดสิบห้า ครับ เราสามารถไปตีมันเนี่ยแล้วได้ของรางวัลแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการไปหาเจ้าบอส แปดสิบห้า เนี่ย ผมก็จะมาบอกกันอีกทีนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ กิจกรรมทางด้านบนนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูตรงนี้ครับ ท้าดวลครับ มันจะมีอีเวนต์โลกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไปดูครับ มันก็จะมีรายละเอียดของบอสต่างๆครับ ซึ่งมันเนี่ยบอกบอสทุกตัวเลยนะครับ ที่เราสามารถไปตีและได้รางวัลเนี่ย เวลาของเจ้าบอส แปดสิบห้า ก็ดูตามนี้เลยครับ มี สี่ รอบนะครับ คือเริ่มตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสี่โมง หนึ่งทุ่ม แล้วก็ห้าทุ่มครับ รอบสุดท้าย ที่อยู่ของบอส แปดสิบห้า นะครับ คือตรงนี้นะครับ บ่อซ่อนอัฐินะครับ ก็ให้เพื่อนว้าไปนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้ว การเกิดของบอส แปดสิบห้า นะครับก็คล้ายๆกับเจ้าบอสแมงมุม แปดสิบ นะครับ คือเราต้องมีการทำภารกิจก่อนล่วงหน้านะครับ ก็คือตี monster นะครับในภายใน map เนี่ย แล้วก็ให้ gauge ข้างล่างเนี่ยมันเต็มทั้งสองอันนะครับ บอสถึงจะปรากฏออกมาครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่บอสปรากฏตัวออกมาเลยแล้วกันนะครับ อันเนี้ยก็เป็นหน้าตาของบอสเลเวล แปดสิบห้า นะครับ ก็เป็นมังกรตัวใหญ่ครับ อันเนี่ยตีแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skill มันเนี่ยเป็นวงกว้างนะครับ ต้องคอยหลบให้ดีนะครับ ถ้าโดนจังๆเนี่ย สองสามทีเนี่ยเลือดหายตายเลยนะ